สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ
อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำการทำ Beta Morph นะครับ วันนี้คนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับว่า มันคุ้มกับที่ทำไหมหมีก็ได้เตรียมของมาทำเรียบร้อยแล้วนี่ Meta Morph นะครับ เปิดตอนถ้าถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะเปิด สามห้าสามหกเนี่ยแหละ อันเนี้ย เพราะว่าดูที่เลเวลหมีสามแปดน่าจะประมาณนั้นแหละเออ อ่าต่อไปนะครับสำหรับสายฟรีจะหาตัว EX ฟรีสองตัวจากช่องทางไหนนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนตั๋วทองที่ไปเปิด EX เนี่ยหาจากไหนนะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตพูดตั๋วทองก่อนนะครับ เพื่อนๆกดตรงขวาบนคำว่าแนะนำเสร็จสิ้นนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้กดรูดทำให้หมดเลยครับ จะได้ตั๋วทองเยอะอยู่นะครับ ก็อย่างน้อยก็เป็นของฟรีนะครับ อ่าต่อไปคือการหาตัว EX ฟรีสองตัว อันอันแรกก็คือกรอกใบสมัครครับ มันจะอยู่คำสั่งตรงขวากลางเพื่อนๆเห็นคำว่าขีดจำกัดว่า เออมือมือใหม่อะไรพวกนี้มันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่หมีจำไม่ได้แล้วว่า <laughs> หมีไม่ได้ถ่ายรูปไว้อะเออ ซึ่งเพื่อนๆเขาไปตอบแบบสอบถามมันจะให้ฟรีเลยครับ หลังจากนั้นที่เราได้ฟรีเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดแล้วก็เลือกตัวเอา พยายามเลือกตัวที่ตรงสายกับเรานะครับ วิธีการเลือกตรงสายก็คือกดที่ตรงคำสั่งนี้ครับ แล้วก็กดเอ่ออะไรเนี่ย ดาไคนะครับอ่ะเสร็จแล้วกดคำว่าแนะนำเลยครับ อันนี้มันจะมีบอกเลยเห็นไหมตัว EX จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวไหนเหมาะกับเราคำคำว่าแนะนำนะครับนี่ ต่อไปการหาตัว EX ฟรีอีกตัวหนึ่งก็คือคูมะมงนี่เองนะครับ ให้เราเปิดวันที่สามครับ หมุนตู้วันที่สามเนี่ย มันจะได้แน่นอนคือรางวัลสูงสุดนะครับนี่ เห็นไหมแพ็คเลือกเอ่อสมอลูมิคอนนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเลือกฟรีได้ตัวหนึ่งเลย EX แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็จะมีแจก EX ก็คือสองตัว แล้วก็ไอตั๋วพวกนี้ถ้าเกิดสายฟรีก็คงต้องมาทำ quest ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเปิดลุ้นดวงเอา บางคนดวงดีก็สองใบออกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนดวงซวยก็อาจจะต้องไปถึงในส่วนการันตีสักนิดนึงนะครับ นี่ตู้นี้ประมาณนี้นะครับ เวลาเปิดก็เอาให้มันออกแค่เคลียร์การันตีที่เราเลือกตัว แล้วพยายามเลือกตัวที่มันไปทำ UR ได้กับตรงสายเราแค่นี้พอแล้วครับ ไม่ต้องไปเลือกตัวที่ ที่ไม่ใช่ส่วนผสมของ UR นะ นี่มีน้ำแล้ว ย้ำแล้วนะ แล้วก็ไม่ควรเลือกตัวที่ status ไม่ตรงกับเราครับ มันจะทำให้เอ่อนอกจากรวมไม่ได้ มันก็ทำให้ตัวเราไม่เก่งด้วยเพราะว่ามันไม่ตรง status นะครับ พอปลดเลเวลเสร็จแล้วเราสามารถกดไปที่เอ่อ สัตว์เลี้ยงของเราได้ทุกตัวนะครับ กดไปที่บังเรียกมังกรแล้วกันสัตว์เลี้ยงมันดูแบบน่ารักเกินไปนะ เอาเรียกมังกรแล้วกัน เราสามารถกด Metamorph เนี่ยกับสัตว์เลี้ยงทุกตัวได้เลยครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น EX นะ หลายคนเข้าใจผิดครับเห็นนะเราทำตัวธรรมดาก็ได้ แต่นี่หมีเตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู UR ตัวหนึ่งนะครับ จะบอกว่ามีดวงกับเกมนี้เปล่าก็ไม่รู้นะ เปิดออกรัวๆเลยอ่ะ EX อ่ะ เออ เนี่ย อุปกรณ์หมีครบแล้ว อ่า มันชื่อว่า โกเวนไอแซคนะครับ ซึ่งเป็นตัว UR ก็ระดับสูงสุดของ patch ณตอนนี้นะครับ status จะสูงกว่าตัว EX ไปถึงเท่านึงเลยนะครับ VIT หกสิบสาม แล้วก็ Strength เก้าสิบสอง ถ้าเกิดเรามาดูในส่วนตัวธรรมดาก็จะประมาณ เห็นไหมสาม สี่ ห้าสิบเอ็ดคือครึ่งครึ่งเลยนะครับ ก็ตัว UR ก็เก่งกว่าครึ่งหนึ่ง อันนี้เวลาถ้าเราอัพเลเวลให้กับตัว UR status มันจะขึ้นเยอะกว่า EX ด้วยนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหม ต้องถามว่าอันดับแรกเลยก่อนเพื่อนๆจะทำเอา EX ไปทำเป็น UR เนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนว่า สาม ช่องเพื่อนๆมีใส่ครบหรือยังไอ้อย่างของมีหมีมีเกินมาตัวหนึ่งเนี่ยพอได้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าถ้าไปทำแล้วช่องอื่นต้องขาด EX หมดพลังมันจะตกลงฮวบนะ อันนี้หมีแนะนำแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมีคงต้องทำให้ดูนะครับ ไม่เป็นไร อ่าในส่วนการทำตัวธรรมดาไม่ไม่จำเป็นต้องเอ่อไม่จำเป็นต้องเป็น เอ อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ SVIP สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ R เป็น EX ก็ได้ครับ ตัวธรรมดาก็ได้เดี๋ยวหมีทำให้ดูเลยก็คือ พี่คริสตันอะไรเนี่ยเบดแม็กนะครับ ตัวมันเล็กขออภัยนะครับ ซึ่งมันเป็นมันมันเป็นตัวที่ต่ำกว่า เอ เอส อาร์ นะครับ นี่เพื่อนๆก็กด beta Mega Morph แล้วก็ทำได้เลยเห็นไหมครับ ก็คือใช้ตัว key หลักของเขาก็คือตัวเขียวนะครับ ยักษ์สองหัวเหมือนกัน แล้วก็เป็นในส่วนตัว เอ เอส อาร์ สาม ตัว อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย ถ้าเลือกก็เลือกตัวที่เอ่อคิดว่าไม่ใช้ อ่า ประมาณนี้นะครับ คิดว่าไม่ใช้นะ ตัวไหนที่ไม่ใช้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติ เอ่อ หมีเป็นสาย P Attack ใช่ป่ะหมีก็จะไม่เอาตัวอินไว้ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นต้องเก็บไว้ใช่ไหมล่ะ เพราะเราก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีประมาณนี้นะครับ อันนี้มียกตัวอย่างนะ อ่ะ แต่เพื่อนๆต้องเก็บธาตุตัวอื่นไว้อย่างละหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆไปรวมขึ้นมาแล้วมันไม่มีใส่นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยดู status มันจะรู้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยร้อยแปดห้าที่เท่ากันหมดเลยเออ นี่สามร้อยเก้าหกเก็บไว้ดีกว่าครับ ไก่ อันนี้ไงก็เดี๋ยวก็ต้องทำอยู่แล้วครับ เพราะว่า เออมันตรงสายของหมีคือ defense กับ strength อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราทำได้เลยครับ คือเพื่อนๆดูสายการทำดูตัวให้ดีด้วยนะครับ อันนี้เจ้าหมาจิ้งจอก โอ้ยอินไปไกลเลยครับ เออทำเลยครับ เอาแม่โอ้โห รวมพลังเป็นหนึ่งแบ็กเมดเมเจอร์อันเชิญซีโคงโชกัง ฉันขอเรียกนายนะมันยูกิแล้วเห็นไหมครับ status ก็จะเอ้ยตรงนี้อ๋อหมีกำลังจะบอกเลยนะว่าก่อนจะทำเนี่ยควรจะไป re-level หรือเปล่าไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จเห็นไหมมัน re-level มาให้เราเราก็กดใส่เลยครับนี่โอ้โหพลังแค่ pure ๆเท่านั้น พลังของนายเราก็ลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหอ่านี้ทำไงครับ เห็นว่ามันจะรีของให้กลับมานะครับ ก็อัพไปได้เลยครับ พลังก็จะไปตกที่เลเวลเจ็ดนะครับ โอ้โห มันใช้หินแดงในการอัพด้วยว่าชิบหายแล้ว อันนี้บ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเล่นตัวพวกเนี้ยนะ ตอนเลเวลแปดมันต้องใช้ไอหินนี่นะหายากอยู่นะครับ แต่ก็หาได้แหละ อืมไม่งั้นมันจะไปต่อไม่ได้นะ มันจะไม่เหมือนตัวธรรมดาที่เราไปถึงขั้นสิบสองได้เลยครับ เห็นไหมเนี่ยไปต่อยาวสิบสองได้เลยนะครับ อัพซะเลยโอ้โหหมดต้องร้อยสี่สิบเนี่ยแต่หินพวกนี้มันก็หาได้ทุกรายวันวันละหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถไปซื้อแลกเปลี่ยนได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถือว่าเก่งครับ เพราะว่าเพื่อนๆดู status เห็นป่ะไป strength ถึงร้อยยี่สิบแปด def ร้อยสี่เลยนะ โอ้โห เดี๋ยวลองไปดูพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ตัวเก่ามีเท่าไหร่วะ นี่โอ้ status แบบไม่สามารถเทียบกันเลยครับ เห็นไหมสิบเก้าต่อ strength ยี่สิบสามโอ้โหยังไงหมีว่ายังไงทำก็คุ้ม คือสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าถ้าคิดจะเอาตัว เอ เอส อาร์ กับ U เอ่อ เอ เอส อาร์ กับ อี เอ็กซ์ ไปทำเพื่อนๆจะต้องมีช่องใส่ครบสามตัวก่อน เพื่อนๆงงไหมไม่ใช่ว่าไปไปไปรวมแล้วไม่มีใส่นี่คือชิบหายเลยครับ พลังมันจะหายถูกไหมส่วนในตัว อี เอ็กซ์ นี่บอกได้เลยว่าต้องมีซ้ำนะครับ ถ้าเกิด อี เอ็กซ์ ช่องไหนว่างขึ้นมาอันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะ ไม่งั้นพลังมันจะตกท่วมนะครับ แต่อันนี้หมีพูดไปแล้วว่าหมีจะทำหมีก็ต้องทำให้ดูเนาะ อันนี้หมีก็จะรวมเจ้าคิตตันโกเวลนะครับ ตัวนี้เลยอ่าไอตัวนี้เพิ่งเปิดได้มาตะกี้เองนะเออคือคือนายจะรวมเราจริงๆเหรอ ใช่แล้วแหละ เราจะต้องรวมนายแล้วแหละเพื่อน เดี๋ยวเอาตัวอื่นไปใส่ก่อนนะครับ โอ้โหทำทำแล้วซีดจริงๆนะกู <laughs> คิดคิดคิดใหม่ทำใหม่ อันนี้หมีไม่ใช้อยู่แล้วคิดเอ้ยแต่ว่าตัวนี้มันดีสุดละ เอาน้องหมาไปกินครับ น้องหมาหมีสายอินหมีไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง เพื่อนๆอย่าลืมนะ กินตัวสายที่เราไม่ได้เล่นนะครับ อย่าไปกินตัวสายที่เราเล่นนะครับ เดี๋ยวจะงานงออินอย่างเงี้ยหมีไม่ได้ใช้ครับ เอาละขออัญเชิญชิงโคโซกังยูกิครับ ขอบูชายันสามตัวแล้วขอเอ้ยต้องบอกบูชายันห้าดาว ขอเรียกมังกรฟ้าโอชิริสไม่ใช่แล้ว โอ้โหไม่เว้นบอกมึงลีลาจริงเลย ขอเชิญโกเวนไอแซคจุติบนโลกใบนี้เออโอ้โหพลังมหาศาลครับโอ้โหกลายเป็นคิตนี่มาแล้วดีมากมันติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่โกเวนไอแซคนะครับกลางปีสยบโลกะโอ้โห กับกลางปีกสยบโลกาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่หายไปนะครับมังกรก็จะหายไปสองตัวเลยเห็นไหม เนี่ยมีถึงบอกเห็นไหมถ้าเราจะทำจริงเราต้องมีตัวครับอ่ะอ่ะอย่างนี้หมีก็เอาตัวนี้มาอุดได้เอ้ยพอทำแล้วมันเป็นเขียวเหรอวะบรรลัยแล้วกู เฮ้ยพอทำแล้วมันเป็นสีเขียวด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้หมีลืมดูเลยว่าเพราะนั้นเพื่อนๆต้องดูธาตุของของก่อนทำให้ดีนะตะกี้หมีลืมดูเห็นไหมมันกลายเป็นสีเขียวนะครับคือสายหมีมันใส่สีเขียวน้อยไงอ๋ออ๋อใส่เยอะอยู่นะ ใส่สีเขียวสองอยู่โอเคครับโอ้โหงั้นเราเอามาแทน อันนี้เขียวลงไปสามแล้ว เอามาแทนเอ่อนี่เลยครับน้องจิ้งจอกเลย แทนที่ครับเออโอ้โหตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวมันแทนที่ผิดตัวไปเนี่ยเพื่อนไม่ใช่ละ ทำไมมันไม่ไปแทนตัวนี้วะ นี่แล้วเราก็ใส่ตัวแดงนะครับตะกี้ที่เขาเอาออกไป มังกร ลาบูบูไม่ใช่แล้วนะลาบูบูก็แย่แล้ว อันนี้หมีบอกตอนนี้พลังหมีตกอยู่นะครับเห็นไหมตอนแรกหมีอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะอันนี้ตกไปเหลือ สามหมื่นเก้าพัน ก็ถือบอกเนี่ยครับถ้าจะทำทั้งทีก็อาจจะลองมาดูส่วนการอัพพลังครับ status ขึ้นเยอะมากโห เชี่ยเท่คือแค่เลเวลเจ็ดนี่คือแบบ อี เอ็กซ์ เทียบไม่ติดครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเห็นไหม อี เอ็กซ์ นี่อยู่แค่ประมาณ นี่มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ยแปด เอาเดี๋ยวครับ อ๋ออ๋อน้องน้องน้องเห็นเราอัพอัพมังกรสงสารนะน้องเลย <laughs> ส่งของขวัญมาให้ โอ้แต่ว่ามังกรปกติมันก็เก่งอยู่แล้วนะดู พี เอ็กซ์ Tag ดิโหสิบสอง สองร้อย แต่อันนี้เด็ดกว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเทียบตัว status อ่ะเห็นไหม เฮ้ย อ๋ออันนี้มียังไม่ได้อัพนะครับอ่ะเดี๋ยวเทียบตัว status ตอนอ่ะเลเวลพอกันก็ได้อ่ะเห็นไหมครับ VIT ห้าสิบ strength เจ็ดสิบสี่ซึ่งไอ้บักนี่มันมากกว่าเท่านึงเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องถามนะครับความแข็งแกร่งของตัว ยู อาร์ มากกว่าเท่านึงแน่นอนนะครับ โอ้โห ปัญหาคือต้องไปหาคิดด้านอัพครับแต่เราสามารถลงได้เอ่อลบพิชัยถ้าเราซื้อเท่าไหร่วะสองเออเอามามามานี่อัปเกรดพร้อมพลิสเออพลังขึ้นครับผมโอ้โห ร้ายกาจจริงๆเลย กูยังมีกูยังเลี้ยงไก่อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีขอดูตัวเขียวก่อนตัวเขียวหมีมีเก่งแบบนี้ไหมมังกรนี่หมีลงไปแล้วเออตัวนี้แหละลองลงมาแล้ว ไก่ฟ้าไก่แจ้นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวมีขออนุญาตไปดูให้ครบก่อน โอ้ว่างสองสองเลยอะอย่างที่บอกครับมังกร อี เอ็กซ์ เสียไปก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นธาตุฟ้านะครับธาตุฟ้าหมีมีราโค ราโคนี่เก่งสุดลองลงมาแล้วใช่ไหม คีก็ดีครับคีก็ช่วยทำให้เราติดคีครับเพราะว่าจริงๆแลนเซอร์มันก็ต้องเอาคีนะเพราะว่า damage มันหนักนะครับ เออหรือว่าเอานี้ดีกว่าไหมเนี่ย พี เอ็กซ์ แท็ก เจ็ดสิบสี่ เอาเขามันไปเปลี่ยนตรงนั้นทำไมครับเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนตัวล่างแล้วจริงๆอะ ร้อยแปดห้าโอ้เสือเก่งกว่าเอาเสือแล้วกัน เดี๋ยวลองดูครับว่า status หมีจะตกไปเยอะหรือเปล่านะครับ ต่อไปเป็นในส่วนพี่เหลืองนะครับ เหลืองเหลืองเหลืองนี่เรามีเอ่อพี่ออกอยู่นะครับ พี่ออก ไม่มีเก่งกว่านี้แล้ว <laughs> เฮ้ยมีมังกรนี่หว่าอ๋อแต่มังกรหมีลงแล้วนะครับ มันลงซ้ำไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดโทรทัศน์ลงซ้ำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตอัพ stat ไปก่อนเห็นไหมเราจะตก stat เยอะอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเราอัพคืนได้ครับ ไม่ต้องห่วงนะ เวลารวมไปเสร็จแล้วตัวที่เราตัวละครที่มันรวมทั้งหมดมันจะคืนเพชรให้เราทั้งหมดนะครับ อย่างที่หมีเป็นอยู่นะครับ เลเวลสิบเอ็ดหมดแล้ว นี่ยังไม่ได้อัพใช่ไหม สีฟ้าไม่มีดีกว่านี้แล้วใช่ไหมกู พี่ไก่นะ โอ้โห พี่ไก่คีหกสิบ ว่าทำไมมันต้องไปเปลี่ยนตัว <laughs> ตัวอื่นให้มีแล้วตลกว่ะ พี่ ออกมันเป็นสายเดียวกันไง รู้สึกไก่หมีจะดีกว่าเอาเอางั้น แต่ไก่มันคือตัวธรรมดาอัพขั้นเป็นตัวแดงครับ อันนี้คือ เอ เอ็น อาร์ แท้เลยเนี่ย เจ้าสิงโตเนี่ย เอาสิงโตดีกว่าครับ เดี๋ยวแล้วไก่ไก่มันขึ้นเยอะกว่าว่ะสามพันแปด โอ้ ขอคิดดีๆครับ เอาไก่ดีกว่า <laughs> ขึ้นเยอะดีกว่า นะครับเขาใส่ตรงแค่นี้ว้าบโอ้โหพลังอัพพลังเลยครับ พี่เสือโคร่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะหมีลืมไปหมีหมีรวมได้ โอ้โหตายแล้วกู เพื่อนๆอย่าลืมมาเอาตรงนี้เอาเศษเล็กมารวมได้นะครับนี่เราสามารถเอาเศษเล็กมารวมได้โอ้โหมีมีบานเลยว่ะ ขอพลังหน่อยครับทุกคนเออมาแล้ว สบายเลยครับบอกเลยสิบสองทุกตัว ไก่ ถ้าเกิดจะทำกะว่าไม่ไม่เติมเยอะมีแนะนำนะ ยู อาร์ เอาตัวเดียวพออย่าพึ่งแล้วก็ไปหา อี เอ็กซ์ ใส่ให้ครบสามรูครับเดี๋ยวมันจะมีปลดอีกนะเดี๋ยวมันจะมีปลดอีกนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นเพื่อนๆเอ่อใส่ให้มันครบไว้ก่อนครับตอนนี้นะใส่ให้มันครบไว้ก่อนสีเขียวมังกรใส่ไม่ได้ ไอ้นี่มันบวก เอช พี กับคีเลสโอเคอยู่เอาวันแท็กดีกว่ามันเนี่ย ร้อยห้าเองอะน้อยมากอะนะ เออวิธีการรีรีเลเวลอาจหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเนี่ยกดไปที่ตัวละครเลยครับเห็นไหมเนี่ยดูเลเวลเห็นไหมตัวไหนมันมีเลเวลก็แปลว่าตัวนั้นมันคือตัวที่นี่ครับเห็นไหมเลเวลเก้าเห็นไหมแล้วก็กดอัปเกรดเสร็จแล้วกดคำสั่งขวามา reset แค่นั้นเองครับถ้าตัวไหนไม่ใช้นะ มันจะคืนหินให้เราเอาหมีใส่อัพไปแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวหมีใช้อัพได้ดีกว่ามาครับ นี่เป็นน้องอะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้มันสายแท้งอะ เอช พี Kill Less ก็ดี Crit Rate ช่วยทำให้ตัวเราโดนตีไม่ค่อยติดคีครับช่วยได้เยอะอยู่ อ๋ออ๋อนึกว่าตัวนี้เลื่อนขั้นได้ มีตัวไหนที่หมีเลื่อนขั้นได้อีกไหมเบต้ามอฟไก่ไม่พอ แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่เป็นตัว เอ เอส อาร์ อันนี้เราพูดถึงตัวแท้นะ ไม่ใช่ตัว เอ เอส อาร์ กับ ยู อาร์ พวกนั้นจับรวมได้เลยครับ เพราะว่าเราสามารถหาจากในดันแล้วก็สุ่มออกเยอะๆอยู่แล้วใช่ไหมอันนั้นก็รวมไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรทำแล้วหมดแล้ว รวมไม่ได้แล้ว ไม่น่าจะไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีรวมแล้ว อันนี้รู้สึกหมีจะขาดไอ้นี่ครับ ตัวมันเองแต่เป็นธาตุอื่นเนี่ยธาตุธาตุแสงเนี่ยเออเนี่ยขาดตัวหนึ่ง อันนี้มันสายถึกอ่ะพี่พี่มังกรดินเนี่ยสายถึกนะครับ อ่า ตอนนี้หมีได้ทำตัวเรียบร้อยครับ สรุปว่าแต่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 โอ้โห มันก็ขาย โอ้โห ขายหินเลยว่ะ โอ้โห น้องบอกบอกว่าเราเรา <laughs> หนูรู้นะคะว่าว่าว่าคุณพี่ต้องการหินไปเอามังกรขายขาย อืม เอ ไอ แม่งฉลาดขายจริงขายไม่หยุดเลยนะ เอ ไอ บอก อ่าสรุปตอนแรกเปิดคลิปมามีอยู่ที่พลัง สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมา สองพัน เพราะนั้นตัว ยู อาร์ บวกเยอะ แต่คืออย่างที่หมีบอกคือ ถ้าเพื่อนๆจะอัพตัว ยู อาร์ เพื่อนๆก็จะต้องเหลือพวก เอ เอส อาร์ กับ ยู อาร์ ไว้ใส่ช่องด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ไม่งั้นไม่งั้นอะไรครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวใส่มันก็จะได้ status น้อยไงถูกปะรูนึงมาสำคัญมากนะครับ อัพได้ดีกว่ามาอัพไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพื่อนๆดูสายนะไอ้อย่างของหมีเห็นป่ะ เอช พี กับคีเลสนี่หมีได้ใช้ครับคีเลสบางทีบอสบอสเกมนี้ตบแรงมากแล้วหลังๆอ่ะเออก็ช่วยกันไม่ติดคีแล้วบวก เอช พี เรียกว่าเป็นสายถึกครับ สายถึกสายทน มังกรอินไม่ใช้ครับ อะไรที่เป็นอินผมไม่กินเอ้ยผมไม่ใช้ครับ แมวน้ำว่ะ <laughs> อันนี้สายถึกครับกินไปเลยไม่เป็นไรเรามีเยอะ อัพไปอัพมาหมีแทบจะไม่เหลือแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันมันทำให้เราเก่งขึ้นเราก็ต้องจัดคอกันหน่อยนะครับ อย่างนี้ไม่ได้เลย โอ้ยอันนี้มันพอๆกันเลยนี่หว่า คิดนั่นแหละมา อัญเชิญ ชิงโคโซกัง ขออัญเชิญอะไรเนี่ยซินเวเลอร์เซนมูนะครับ น้องเอ่อน้องผู้ชายอาบแดดนะครับผม ไปเลยครับ เออคือมาแล้ว โอ้โห แต่ว่าเพื่อนๆก่อนรวมเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะว่าตัวที่เราเอาไปรวมเราไม่ได้ใช้แล้ว อย่างพวกตัวธรรมดาไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่ามันหาจากในดันได้อยู่แล้วแล้วก็การเปิดนะครับ นี่พี่อ้วนมาแล้วครับ โอ้โห status ต้องขึ้นแน่นอนแล้วแหละจังหวะนี้นะครับ เราอัพน้องอ้วนเลยครับ ข้อเสียคือมันจะใช้ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยแหละ แต่ก็อย่างที่หมีบอกครับว่าว่าอะไรครับ เอ้ยเออโอ้โอ้มันเป็นธาตุอะไรวะ อ๋อ นี่ไอ้อ้วนมันมันขึ้นเป็นธาตุแดงกับเขียวครับ เพื่อนๆเห็นไหม แดงกับเขียวอย่างนี้ก็คือมันใส่ได้สองธาตุสองท่าเลยเหรอ โอ้ถือว่าดีมากนะอย่างนี้หมีเอามาใส่แดงเขียวตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอใช่ปะ เรามีคอลองเลยนะครับ อยากลอง ถ้าสมมติมันขึ้นธาตุแดงกับเขียวเนี่ยมันใส่ได้สองเลยไหม อ๋อ นี่อย่างไอตัวนี้มันก็คือธาตุฟ้ากับแดงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองครับ เอาเขียวออกอีกตัวหนึ่ง ดูดิเวลาใส่มันขึ้นสองธาตุไหม โอ้ยไม่เล่นแล้วแล้วน้องไอเดอร์ไม่ต้องชวนครับ ไม่เล่นแล้วให้แจกของฟรีกูไม่ไปเล่นแล้วไม่เอาแล้ว เหนื่อย อ่านี่ดูครับเห็นไหมเราขาดแดงกับเขียวนะ ถ้าเกิดเราใส่พี่อ้วนจะได้สองอย่างไหมโอ้ใส่แค่อย่างเดียวนี่ว่า สรุปมันได้แค่แดงอย่างเดียวนะครับ เนี่ยได้แค่แดงอย่างเดียวนะเห็นไหม อ่ะก็จบการทดลองแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้ขาดเขียว เฮ้ยตัวเขียวมีตะกี้มีมีใช้ตัวอะไรวะ นกนะ เออใส่ไปก่อนครับนึกว่ามันจะได้สองธาตุนะจริงๆมันคิดแค่เป็นธาตุแดงธาตุเดียวเหรอครับเนี่ย อ๋อ อืมโอเคครับต่อไปขาดธาตุเขียวก็จบแล้วครับ นี่กระต่ายน้อยนะครับ เรียบร้อยเหมือนเราจะเก่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้เป็น สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะอันนี้มีสรุปทุกอย่างให้ฟังนะสรุปคือถ้าคิดจะทำตัว ยู อาร์ ถ้าเกิดเป็นมันเป็นตัวธรรมดาทั่วๆไปอย่างไอ้น้องสิงโต เอส อาร์ อะไรพวกนี้อันนี้เพื่อนๆสามารถทำได้เลยถ้าเกิดมีของ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวในส่วน เอส เอส อาร์ กับ ยู อาร์ เพื่อนๆต้องนอกจากของครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องดูว่าเพื่อนๆจะมี เอส เอส อาร์ เนี่ยกับ อี เอ็กซ์ เนี่ยเอามาใส่ด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี เอส เอส อาร์ กับ อี เอ็กซ์ เพื่อนๆไปใส่ เอส อาร์ พลังมันจะตกหวบเลยเพราะนั้นก่อนทำคิดดูดีๆนะครับอันนี้หมีเตือนแล้วแต่ว่าอย่างของหมีนี่คือหมีคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วไงหมีคำนวณเรียบร้อยว่าหมีน่าจะมีนะครับ น่าจะมี โอเคครับ โอเคอ้าวไม่พออีกเวรกรรม เอาทำไมมันไม่ซื้อสี่ไปเลยอ่ะอ๋อไม่มีแล้วโอ้เวรกรรม ขอปิดฉากด้วยนี่ครับสามว่าเอาไม่พออีกขาดอีกหนึ่งเอาโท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 เพื่อน ว่าโอ้โห บวกห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พลังบานเลยครับ อ่ะก็เป็นการรีวิวโอ้โหน้องมันยังขายไม่หยุดเลยว่ะเมื่อกี้น้องขายแล้วโอ้โหน้องขายสองแพ็คแล้วน้องกะขายตายเลยนะพี่คะซื้อหนูหน่อยค่ะอะไรประมาณนี้นะครับ มีจดหมายมาให้ด้วยครับ รับด่วน โอ้ให้ของดีเออ อันนี้เทคนิคมีนะเวลาเพื่อนๆเปิดอัญเชิญตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกคือมันต้องเปิดประมาณห้าสิบโลมันมันถึงจะปลดขอพรตรงนี้ครับเห็นไหมอันนี้ให้เพื่อนๆเลือกตัวละครที่เพื่อนๆต้องใช้ไปอัพ ยู อาร์ แต่คือในช่วงแรกเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกสายครับเลือกสายที่มันตรงกับตัวของเราเอาเพื่อนๆกดคำว่าแนะนำเลยครับมันจะมีบอกอยู่แล้ว เนี่ยเห็นป่ะตัวที่แนะนำนะครับจริงๆมากดตรงนี้ได้ตรงนี้จะอธิบายดีกว่านะครับเนี่ย แล้วกดคำว่าแนะนำเห็นไหมครับนี่เห็นไหมอันนี้ตัว เอส เอส อาร์ เอาพี่สิงห์เลยครับแล้วก็ เป็นในส่วนตัวตัวกลางเนี่ยต้องเน้นเพราะว่าไอ้แลนเซอร์มันมีท่าสีแดงสองช่องถูกไหม ถ้าเรามีสีแดงสองช่องเสร็จแล้วก็ค่อยไปเอาไทยอื่นสรุปสุดท้ายไทยอื่นก็ต้องใช้แต่ว่าแดงมาใช้สองช่องฟ้าใช้สองช่องเหลืองใช้สองช่องนะครับเนี่ยเพื่อนๆต้องดูอาชีพเห็นไหมเขามีใช้เหลืองแค่ช่องนึงเห็นไหมแต่จะเป็นในส่วนแดงกับเขียวสองช่องนะครับประมาณนี้ แค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะทำ ยู อาร์ ก็อย่างที่หมีบอกครับเพื่อนๆต้องทำไงก็ไปกดดูที่ตัวละครของ ของตัว อี เอ็กซ์ อาร์ เห็นไหม จะทำตัวไหนจะเปิดตัวไหนก่อนก็ให้ดูให้ดีก่อนครับเห็นไหมมันใช้อะไร เอ่อใช้เป็นมังกรทองแสงเห็นไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนมังกรทองเขียว ขาดตัวไหนเพื่อนๆก็ไปเลือกตัวนั้นแค่นั้นเองครับแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงคือถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดตรงขอพรเสร็จแล้วเห็นไหมถ้ามันเคลียร์แล้วมันคือ ก็คือ rate มันออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเพื่อนๆต้องรอจบวันครับเห็นไหมมันจะบอกว่าเห็นไหมรีตอนตีห้าทุกวันเพื่อนๆเปิดครบสองตัวก็รอตีห้า เพราะว่ามันจะมีโอกาสล็อกตัวครับโอกาสที่จะออกมากกว่าอันนี้ความรู้สึกหมีนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราทำตัวไหนเราก็เลือกอาจจะมังกรทองตัวตัวนี้เลยเห็นไหมตะเกียอ่าแล้วก็ไปเลือกอีกตัวหนึ่งครับค่อยๆไล่ทำไปอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้วอ่าเผื่อใครมีคำถามสำหรับการทำ ยู อาร์ หรือว่าเออถามอาชีพไหนอะไรยังไงก็ลองฟังคลิปที่หมีบอกครับแล้วก็ลองไปทำดูเอาว่าเก่งขึ้นโคตรเยอะเลยอ่ะกลายเป็น สี่หมื่นสี่พัน เลยครับประมาณนี้นะอ่าขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ